สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมคำทำนาย ใจคุณกับใจเขา ใจตรงกันหรือไม่นะคะ ใจคุณกับใจเขาใจตรงกันหรือไม่ ชุดแรกจะให้เป็นใจคุณก่อนนะคะ จะเป็นคำทำนายใจของคุณก่อน ได้ไพ่อัศวินดาบนะ ไพ่สองเหรียญไพ่สิบถ้วย ไพ่ไฮโรแฟนต์ ได้ไพ่สองดาบนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะมีความชัดเจนมีความจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณมองความสัมพันธ์นี้ไปถึงขั้นในเรื่องของการแต่งงานนะคะ มองถึงเรื่องการแต่งงาน มองถึงในเรื่องของการสร้างอนาคตหรือมีเขาเรียกว่าสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ มองไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันในใจคุณสิ่งที่คุณปรารถนาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใจคุณคิดเอาไว้แบบนี้นะ แต่นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ สิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันมีความสับสนมันมีความลังเลใจอยู่นะ คุณยังไม่มั่นใจว่าตกลงแล้วนะคะ เขานะจะคิดเหมือนคุณหรือไม่ เพราะเขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรที่ชัดเจนถึงสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะ ยังไม่เคยพูดถึงการแต่งงาน ยังไม่เคยพูดถึงการสร้างครอบครัวร่วมกัน นะคะ ก็เลยทำให้คุณมีความสับสนอยู่ แต่ในใจคุณนะคุณปรารถนานะคะ ในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะ คุณมองความสัมพันธ์นี้ไปเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าระยะยาวนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับคบแล้วเราก็ไม่อยากเปลี่ยนใจนะคะ ก็คืออยากจะไปกับคนนี้นี่แหละเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเขานะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่เขาว่าแล้วใจเขาล่ะคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ใจใจเขาคิดตรงกันกับคุณไหมในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขานะ ของเขาได้ไพ่อัศวินเหรียญนะคะ ของเขาได้เป็นไพ่อัศวินเหรียญขึ้นมา แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะ เขาเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ ได้ไพ่เดอะฟูลนะ อันนี้คุณมองในการสร้างครอบครัว แต่เขายังเป็นไพ่เดอะฟูลอยู่นะคะ เขายังรักอิสระอยู่เนาะ และนะคะ ถ้าถามว่าเขามีใจให้คุณไหม เขามีใจให้คุณนะ เขาเองเขาก็มีใจให้คุณนะ เขาก็มองในเรื่องของความรักอันนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะ พูดง่ายๆนะ เขามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณ แต่ถ้าในเรื่องของการมองถึงการสร้างอนาคตเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มองไปถึงจุดนั้นนะคะ เหมือนกับว่าเขายังมีความสบายใจกับการคบหากันณเวลานี้ ยังสบายใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขายังไม่ได้มองไปถึงในเรื่องของเอ่อ <coughs> การสร้างครอบครัวนะคะยังมองไม่ได้ยังไม่ได้มองไปถึงขั้นในเรื่องของการแต่งงานนะ <coughs> เพราะเขายังรักอิสระอยู่นะคะเขายังไม่ได้คิดที่จะผูกมัดนะแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาจะยังไม่พร้อมในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าการสร้างครอบครัวนะเขายังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินค่ะตัวเขาเองนะคนคนนี้อาจจะมีอดีตที่เคยผิดหวังมีอดีตที่เคยเสียใจมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์คุณน่าจะเป็นคนใหม่สำหรับเขาหรือเป็นรักครั้งใหม่สำหรับเขา นะคะ และจากบาดแผลในอดีตที่ผ่านมาของเขาเนี่ยก็เลยจะทำให้เขายังไม่ได้มองไปไกลถึงขนาดนั้นเหมือนว่าหนึ่งเขายังรักอิสระสองเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะสามก็คือเขาอยากจะใช้เวลาศึกษาดูใจคุณไปนานๆหน่อยนะเพราะฉะนั้น <coughs> ใจคุณกับใจเขานะตอนนี้ในเรื่องของความคิดในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เอ่ออาจจะต่างกันนะคุณจะมองไปถึงขั้นในเรื่องของการแต่งงานคุณมองไปถึงในเรื่องของความมั่นคงนะแต่ในขณะเดียวกันเขาเองเขาเขาก็มีท่าทีหรือเขาเรียกว่าไม่ได้มีท่าทีที่จะนะคะที่จะพูดถึงการแต่งงานที่จะพูดถึงการลงเอยกับเรานะคะเขาก็ก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณสับสนเนี่ยสุดท้ายแล้วมันใช่ไหมสุดท้ายแล้วเขาคิดเขาคิดยังไงกันแน่กับความสัมพันธ์นี้เเขาจะจริงจังเขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่าหรือแค่คบไปวันๆนะคะถ้าณตอนนี้น่ะเขานะคะเขายังมีความสุขกับการคบกันในปัจจุบันนี้เนาะเพียงแค่ว่าเขายังไม่ได้มองไปถึงขั้นในเรื่องของการแต่งงานยังไม่ได้มองไปถึงในวันที่แบบจะต้องใช้ชีวิตคู่กับคุณนะแต่จะเป็นความสบายใจในการคบหากันในณเวลานี้มากกว่า <coughs> แล้วก็อดีตที่ผ่านมาของเขาบาดแผลความรักของเขาที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย เอ่อมันยังทำให้เขานะคะเขาเรียกว่ามันเหมือนเขาเขามีบทเรียนในอดีตมาในเรื่องความรักนะนะคะก็เลยอาจจะทำให้เขายังไม่รีบร้อนนะคะยังไม่รีบร้อนอยากจะใช้เวลาในการศึกษาดูใจซึ่งกันและกันไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคุณเองก็ยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะก็คือดูๆเขาไปด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะถามว่า สุดท้ายแล้วความรักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ <coughs> นับจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อนะคะความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่ออันนี้ในส่วนของคุณ ได้ไพ่เมจิเชียน ได้ไพ่แปดไม้เท้า ได้ไพ่เด็กถ้วย ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่อัศวินเหรียญค่ะ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นการคบกันไปเรื่อยๆ แล้วยังเขายังมีความสบายใจ ยังมีความสุขกับสถานการณ์ณตอนนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองนะคะ ก็อาจจะต้องโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานไปก่อน โฟกัสกับชีวิตของตัวเอง โฟกัสกับความสุขของตัวเองนะ ยังไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรที่มันใช่เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันจะใช่เองนะคะ กาลเวลาจะจัดสรรโชคชะตาจะจัดสรรนะ ให้ทุกอย่างมันมีการลงตัวนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาถามไพ่ของความรู้สึกเขานะคะ และความรู้สึกเขานับจากนี้ไปนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมในความสัมพันธ์นี้ในทางฝั่งเขานะคะ เขาได้ไพ่ควีนดาบ <coughs> ได้ไพ่สี่ถ้วย ได้ไพ่คิงถ้วย ได้ไพ่แปดเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ อย่างที่บอกว่าคนคนนี้เขามีมีอดีต มีบาดแผลในอดีตนะ คนเก่าของเขาน่าจะเคยมีการนะคะ คบซ้อนนะ หรือเขาเรียกว่า แอบไปคบ แอบไปคบกับใครคนหนึ่งระหว่างที่คบกับเขาอยู่นะ ก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเขาเรียกว่าไงอะ เรื่องมันมีบาดแผลในอดีตนะ มีบาดแผลในใจ นะคะ เลยอาจจะทำให้เขายังไม่ได้ยังไม่ได้มองโฟกัสไปถึงในจุดที่จะต้องแต่งงานนะ แล้วณเวลานี้เขาเองเขายังให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงานนะคะ ในเรื่องของการสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาอยู่ ถ้าถามว่าคนคนนี้เป็นคนดีไหม เขาเป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนอบอ้อมอารี เป็นคนที่มีน้ำใจ นะคะ แต่นะคะ ใจคุณกับใจเขา ณ ตอนนี้เนี่ย ความคิดนะ ความคิด ความรู้สึกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ตอนนี้มันยังสวนทางกันอยู่นะ เขาอาจจะคิดไปอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งของเขาคือเขายังไม่ได้โฟกัสไปในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขา หรือยังไม่ได้โฟกัสว่าคบแล้วจะต้องแต่งงานนะคะ เป็นการคบที่ยังมีความสบายใจอยู่ณตอนนี้เวลานี้นะ และอย่างที่บอกว่าในอดีตเขาเคยมีบาดแผลมาก่อนนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เขาเอ่อเหมือนกับ ใช้เวลานะให้เวลาตัวเองนะนะคะ ให้เวลาตัวเองคือให้ทุกอย่างมันชัวร์ดีกว่า เขาไม่อยากรีบร้อน ไม่เขาเรียกว่ากลัวกลัวจะผิดหวังกลัวมันจะซ้ำรอยอดีตที่เคยผ่านมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องใจเย็นนะคะ รอเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมนะ เดี๋ยวเขาจะพูดเองนะคะ เดี๋ยวเขาจะวางแผนกับคุณเองนะค่ะ คราวนี้จะถามว่าแล้วในเวลานี้นะคะ คนคนนี้นอกจากคุณเขามีใครอีกไหมนะคะ ได้ไพ่ Justice นะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ได้ไพ่ The Moon ได้ไพ่สามไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่แปดดาบ ถ้าถามว่าณเวลานี้นอกจากคุณเขามีใครไหม เขาก็ไม่ได้มีใครนะ เขาก็เป็นคนที่ชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คบคุณเขาก็คบกับคุณแค่คนเดียว เขาก็ค่อนข้างจะให้เกียรติคุณนะคะ ให้ความชัดเจนกับคุณในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะฉะนั้นเขาเองเขาก็ไม่ได้มีใครนะคะ นอกจากคุณนะ เขาก็ไม่ได้มีใครค่ะเขาอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เขาโฟกัสไปในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะนะ ในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบนะคะ ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเขาเองอยู่ณเวลานี้นะ เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมนะคะ ที่เขาคิดว่าเขาพร้อมนะงานมั่นคงการเงินดีแล้วนะ เดี๋ยวเขานะคะจะพูดคุยถึงการวางแผนอนาคตกับคุณเองเนาะค่ะ คราวนี้เดี๋ยวจะสรุปไพ่สามใบของคุณนะคะ ไพ่สรุปสามใบของคุณกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ใจคุณใจเขา ได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่ The Fool แล้วก็ได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะ จงอย่าคิดมากนะคะ อย่าคิดมาก ค่อนข้างจะคิดมากอยู่นะคะ ตัวคุณเองนะ ดูภายนอกดูเหมือนคุณไม่มีอะไรนะ ดูเหมือนคุณสบายๆนะ แต่จริงๆเราไม่ใช่เลยนะ คุณค่อนข้างจะคิดมาก คุณกลัวความผิดหวังนะคะ คุณกลัวเขาเปลี่ยนใจนะ คุณกลัวว่าคุณจะต้องผิดหวังในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่คิดมากนะ ปล่อยไปตามสบายนะคะ ปล่อยทุกอย่างไปตามชะตาลิขิตนะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวของมันเองนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้โฟกัสไปถึงในเรื่องของการแต่งงานหรือ ยังไม่ได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องการสร้างครอบครัว หรือบางทีคุณถามเขา เขาอาจจะบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ตอบในคำถามนี้ของคุณ ก็อาจจะทำให้คุณน้อยใจคิดมากนะคะ เพราะฉะนั้นจงอย่าน้อยใจจงอย่าคิดมากนะ เมื่อไหร่ที่เขาพร้อม เดี๋ยวเขาจะบอกคุณเอง เมื่อไหร่ที่เขาพร้อม เดี๋ยวเขาจะคุยถึงเรื่องอนาคตกับคุณเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะถามว่า แล้วในอนาคต คุณใช่คนที่เขาเลือกไหมนะคะ ในอนาคตคุณใช่คนที่เขาเลือกไหม ได้ไพ่เมจิเชียน ไพ่ขึ้นมาสวยมากเลย ได้ไพ่เดอะซันนะ ได้ไพ่ควีนไม้ แล้วก็ได้ไพ่ เด็กถ้วยนะคะ คุณคือคนที่เขาเลือกนะคะ คุณคือคนที่เขาเลือกในวันข้างหน้า ถ้าเขาคิดจะแต่งงาน เขาคิดจะสร้างครอบครัวนะคะ คนคนนั้นก็คือคุณนะ เขามองว่าคุณเป็นคนดีนะ คุณเป็นคนที่มีความจริงจังและจริงใจให้กับเขา คุณมีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการมีเหตุและมีผล และคุณก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่รู้จักทำมาหากินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะตอนนี้ก็จงสบายใจได้นะคะ ตัดความคิดมาก ตัดความกังวลใจออกไปนะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเมื่อที่เขาพร้อม เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมนะ เดี๋ยวเขาจะมาพูดคุยกับคุณในเรื่องของการแต่งงาน ในเรื่องของการสร้างอนาคตร่วมกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ณ เวลานี้ใจคุณกับใจเขานะ ความคิดอาจจะสวนทางกันอยู่ แต่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้คุณเสียใจหรือเขาไม่ได้ไปมีคนอื่นเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาก็มีเพียงคุณนะ เพียงแค่ให้เวลาเขานิดหนึ่ง ให้เขาได้สร้างตัวสร้างฐานะ ให้เขาได้มีความมั่นคงทางด้านการงานของเขานะคะ และเมื่อถึงวันที่เขาพร้อม คุณคือคนที่เขาเลือกจะใช้ชีวิตคู่ด้วยแน่นอน เพราะนั้นใจคุณกับใจเขาจุดหมายปลายทางในความสัมพันธ์นี้ก็คืออยู่ในจุดเดียวกันนะคะ โฟกัสไปในเรื่องเดียวกัน เพียงแค่ณตอนนี้มันยังไม่ใช่เท่านั้นเอง แต่ปลายทางของคุณและเขาได้ลงเอยกันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นจงใจเย็นนะคะ อย่าไปเร่งเวลา อย่าไปเร่งรัดเขา พอเร่งรัดเขาแล้วเนี่ยตัวคุณเองนี่แหละที่จะมานั่งเสียใจ มานั่งคิดมากนะคะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้เขามีคุณ คุณมีเขา และในอนาคตเขาพร้อม คุณคือคนที่เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยแน่นอน คุณคือคนที่เขาเลือกที่จะสร้างครอบครัวด้วยแน่นอนนะคะ โชคดีจงเป็นของคุณ ความสำเร็จความสมหวังในความรักครั้งนี้จงเป็นของคุณนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ